จ๊ะโอ๋งามพริ้งน้ำตาท่วมกลางโหนกระแส ก้มกราบขอโทษพี่จูนยอมแพ้ทุกอย่าง อนาคตกับหนุ่มกะลาจะเป็นยังไงต่อ จ๊ะโอ๋งามพริ้งออกมาเปิดใจครั้งแรกแบบหมดเปลือกกลางรายการโหนกระแส หลังจากถูกอดีตสามีตั้มออกมาแฉอย่างหนัก เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับนักร้องดังหนุ่มกะลา ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องการนอกใจ การหลอกให้เซ็นใบหย่า และการทำคุณไสยใส่หนุ่มกะลา ซึ่งกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา จ๊ะโอ๋เริ่มต้นด้วยการเล่าถึงชีวิตคู่ของเธอกับตั้ม โดยบอกว่าทั้งสองคบกันไม่นานก่อนที่เธอจะตั้งครรภ์ และแม้จะอยู่ด้วยกันเป็นเวลาหลายปี แต่ในความเป็นจริงทั้งสองได้แยกห้องนอนกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แม้จะยังอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันก็ตาม เธอยืนยันว่าตลอดช่วงเวลาหลังจากนั้น ความสัมพันธ์ของเธอกับอดีตสามีเป็นเพียงการอยู่ร่วมกันเพราะลูกเท่านั้น ไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอีกต่อไป ซึ่งสิ่งนี้เองที่เธอมองว่าเป็นปัญหาใหญ่ เพราะทำให้อดีตสามีเข้าใจผิด และเชื่อว่าเธอยังมีเยื่อใยให้กับเขา เธอเปิดเผยอีกว่า สาเหตุสำคัญที่ทำให้เธอตัดสินใจเดินออกจากชีวิตแต่งงาน คือพฤติกรรมของอดีตสามีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา ซึ่งส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกค้นบ้านขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์ เหตุการณ์นั้นทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัว และตัดสินใจว่าหากต้องเลี้ยงลูก เธอไม่ต้องการให้ลูกเติบโตมาในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ อีกทั้งตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกัน เธอไม่เคยได้รับการสนับสนุนทางธุรกิจจากเขาเลย กลายเป็นว่าเธอต้องแบกรับภาระทุกอย่างเพียงลำพัง เธอพยายามอธิบายให้ตั้มเข้าใจว่าเธอไม่ได้รักเขาอีกต่อไป และอยากให้เขายอมรับความจริง แต่เขากลับปฏิเสธความจริงข้อนี้ และยืนยันว่าเธอยังรักเขาอยู่ โดยถึงขั้นพูดกับเธอว่า พี่จะกรีดหัวใจหนูออกมาดูว่าในนั้นยังมีพี่อยู่ไหม ซึ่งเธอก็ได้ตอบกลับไปว่า ต่อให้พี่กรีดออกมาก็ไม่เจอหัวใจหนูหรอก เพราะหัวใจของหนูมันไปอยู่ที่ที่หนุ่มแล้ว คำพูดนี้กลายเป็นประเด็นร้อน และถูกพูดถึงอย่างมากในโซเชียลมีเดีย หลายคนมองว่าเธอพูดตรงเกินไป และอาจทำร้ายจิตใจของอดีตสามีได้อย่างรุนแรง เมื่อถูกถามว่าการออกมาพูดในครั้งนี้ เธอไม่กลัวหรือว่าคนจะยังด่าเธออยู่ และอาจไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เธอพูด จ๊ะโอ๋ยอมรับว่า หากมีคนด่าเธอ เธอก็ต้องยอมรับ เพราะเธอเคยทำผิดมาก่อน และครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นมือที่สามของคนอื่นจริงๆ โดยเฉพาะกับครอบครัวของหนุ่มกะลาและจูนเพ็ญชุลี ซึ่งในวันนี้เธอได้กล่าวคำขอโทษอย่างเป็นทางการต่อพี่จูน และครอบครัวของเธอเองด้วย เธอยอมรับว่าการกระทำของเธอในอดีตเป็นเรื่องที่ผิดพลาด และเป็นต้นเหตุที่ทำให้หลายคนได้รับผลกระทบ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้สังคมไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูด ก็เป็นผลพวงจากการกระทำของเธอเอง เธอขอโทษที่ทำให้ใครหลายคนต้องตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก และโดยเฉพาะกับที่หนุ่มกะลาที่ต้องเผชิญกับกระแสโจมตีจากสังคม เมื่อถามถึงเรื่องที่อดีตสามีกล่าวหาว่าเธอทำคุณไสยใส่หนุ่มกะลา เธอปฏิเสธเสียงแข็ง และยืนยันว่ารูปกระดาษที่เป็นหลักฐานนั้น เป็นเพียงรูปธรรมดาที่เธอวางไว้ในห้องพัก ไม่ใช่ของขลังหรือเครื่องรางที่ใช้ทำเสน่ห์แต่อย่างใด เธอเป็นคนที่เชื่อในเรื่องการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงในธุรกิจเท่านั้น และที่หนุ่มเองก็รู้ว่าเธอเป็นสายมู แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะทำคุณไสยใส่ใคร เธอยังเผยอีกว่า ตั้มได้แอบขึ้นไปในห้องของเธอ และขโมยของออกไปโดยที่เธอไม่ได้อนุญาต ซึ่งเป็นสาเหตุที่เธอไปแจ้งความกับเขา ไม่ใช่เพราะเธออยากแก้แค้นหรือเอาคืน แต่เพราะเธอรู้สึกว่าถูกละเมิดสิทธิ์และต้องปกป้องตัวเอง เมื่อถูกถามว่า หากเธอไม่ได้คบกับหนุ่มกะลาเธอจะเลิกกับตั้มไหม เธอตอบว่า เลิกค่ะ เพราะอยู่ไปแล้วเขาไม่สามารถ support ธุรกิจของหนูได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า เธอไม่ได้มองว่าหนุ่มกะลาเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เธอตัดสินใจหย่า แต่เป็นเพราะเธอหมดรักอดีตสามีแล้วจริงๆ เธอยอมรับว่าความไม่ชัดเจนของเธอ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตั้มเข้าใจผิด และทำให้เรื่องบานปลายมาจนถึงตอนนี้ เธอบอกว่าเธอรู้สึกผิดที่ไม่ได้แจ้งความตั้งแต่แรก และปล่อยให้เขาคุกคามเธอมานาน โดยที่ไม่กล้าบอกหนุ่มกะลาว่าเธอกำลังถูกคุกคาม สุดท้ายจ๊ะโอ๋กล่าวทั้งน้ำตาว่า หนูยอมแพ้ค่ะพี่ หนูยอมเอง เพราะหนูไม่รู้ว่าสู้ไปแล้วหนูได้อะไร พี่ตั้มชนะแล้วได้อะไร หนูไม่กลัวกับสิ่งที่เขาจะทำ ก็ให้เขาทำ เขาจะคอมพีทในสิ่งที่เขาอยากทำ อยากทำให้ชีวิตหนูพัง เขาอยากมาออกโหนกระแสวันนี้ ที่ทำสำเร็จแล้วนะพี่ตั้ม ถ้าวันนี้จะไม่มีใครมาซื้อของ มีแต่คนเกลียดหนู ก็จะดิ้นรนต่อไป หนูเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน เคยจนมาก่อน หนูจะไม่กลับไปอยู่ในจุดนั้นอีก เธอยังกล่าวอีกว่า เธอไม่รู้ว่าหลังจากนี้พี่หนุ่มจะทำอย่างไรกับเธอ เพราะเรื่องต่างๆก็ทำให้เขาได้รับผลกระทบเช่นกัน เธอเข้าใจว่าพี่หนุ่มต้องเจ็บปวดมากที่เห็นคลิปของเธอกับอดีตสามี และเธอก็รู้สึกผิดที่ทำให้เขาต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ สำหรับเรื่องคดีความ เธอไม่ได้ยื่นฎีกาต่อ และยอมให้คดีเดินหน้าต่อไปจนถึงที่สุด โดยเธอพร้อมที่จะจ่ายค่าเสียหายให้กับพี่จูนจำนวน สี่ล้านบาท และกำลังอยู่ระหว่างการหารือว่าเธอจะเริ่มจ่ายอย่างไร สุดท้ายเธอก้มลงไหว้และกล่าวว่า ขอโทษทุกคน ขอโทษพี่หนุ่ม ขอโทษพี่จูน ขอโทษแม่ ขอโทษครอบครัวหนูเอง หนูผิดค่ะพี่ หนูขอโทษ เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป และความสัมพันธ์กับหนุ่มกะลาจะยังคงอยู่หรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไป